สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังชมวันนี้จะให้ชมบรรยากาศ ตอนเช้าเวลาเจ็ดนาฬิกาเศษๆ วันนี้ที่วัดถ้ำผาป่องบรรยากาศสวยงาม อากาศจะมีหมอกสวยงาม ที่วัดถ้ำพระผาป่องบ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นี่บรรยากาศยามเช้า สวยงาม อันนี้ เวลาเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วเด้ อากาศก็ยังดียังสวย วันนี้มีหมอกสวยงาม พอดี ตอนนี้อยากจางหายไปสักหน่อยตอนเช้าแน่นเลยนะบรรยากาศ นี่ก็กำลังจะเลือนหายไป ปกตินี่จะแน่นนะบรรยากาศ ตอนเช้ามีหมอก วัดถ้ำพระผาป่อง มองขึ้นไปไม่เห็นภูเขาเลย